มีเต่าก่อนแล้วกันนะครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะอ่ะแบบนี้นะฮะ นะเอาทีละองค์แล้วกันนะเดี๋ยวงงนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้เป็นวัด เขาเรียกวัดหนองอ้อนะ ราชบุรีนะครับ นี่ ใช่ครับพี่ใช่ ปู่สุขมาใหม่ อ๋อปู่สุขประภามณฑลเหรอครับประภามณฑลเหรอประภามณฑลได้มานานแล้วนะครับได้มานานแล้วนะฮะ อันนั้นเป็นพ่ออิมหัวเขานะครับอันนี้เป็นหนองอ้อนะฮะนี่ นะครับเป็นเต่าวัดหนองอ้อนะครับ ทองแดงผิวไฟนะทองแดงผิวไฟนี่แบบนี้นะครับนี่ นะฮะ เอาว่าใครอยากเป็นเศรษฐีนะ ครับ ใครอยากเป็นเศรษฐีนะ ต้องแขวนเต่าผมบอกเลยนะครับต้องแขวนเต่านะ เอาง่ายๆได้รับการถอดแบบมาจากเต่าของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนั่นแหละ นะครับนี่ ผมมี3เนื้อนะผมมี3เนื้อนะครับมีทองแดง มันปูนะฮะ เนี่ยหรือทองแดงผิวไฟเนี่ยนะครับแล้วก็จะมี นะครับ นี่อันนี้เนื้อเงินนะครับนี่เนื้อเงินนะฮะ วัดหนองอ้อเหมือนกันนะครับวัดหนองอ้อเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ นี่แบบนี้นะครับ นะอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับแล้วก็จะมี อีกอันเป็นลงยาครับอันนี้อีกอันเป็นลงยานะครับนี่ นะโหสวยเลย นะครับนี่ให้ดูหน้ากล่องนะ ปู่หลิวรุ่นเฮงเฮงเฮงวัดหนองอ้อนะครับอำเภอโพธารามนะฮะ นะรุ่นมาตุภูมินะครับนี่อ่ะ แบบนี้นะครับ นะครับ เอาว่า พุทธคุณที่ได้นะไม่ได้ต่างจากเต่าหลวงปู่หลิวองค์ละหลายหลายแสนแล้วกัน นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ